สบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
คุณผู้ชมคะทหารนอกจากมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติเสมือนรั้วของชาติแล้วนะคะ ทหารยังมีหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติ ที่นับวันจะน้อยลงทุกทีทุกทีค่ะ ซึ่งเนื้อหารายการในช่วงแรกวันนี้นะคะ ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปพบกับภารกิจของจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ซึ่งได้ลงนามข้อตกลงร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าจำพวกนกน้ำแล้วก็นกกระเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ค่ะ รวมถึงพัฒนาให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคต ซึ่งภารกิจครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปติดตามชมในช่วงทหารช่วยได้ค่ะ
ช่วงทหารช่วยได้ คุณผู้ชมคะ นกกระเรียนไทยจัดเป็นสัตว์ป่าสงวน1 ใน 15 ชนิด ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2535 ซึ่งปัจจุบันกำลังจะสูญหายไปจากธรรมชาตินะคะ แต่หลังจากคณะทำงานโครงการทดลองปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทย คืนสู่พื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติประเทศไทย และสวนสัตว์นครราชสีมา ได้มีการทดลองปล่อยนกกระเรียนไทยกลับคืนสู่ธรรมชาติเมื่อปีที่ผ่านมา บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก พบว่านกกระเรียนดังกล่าวสามารถดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้ตามปกติ และในปีนี้ได้ปล่อยนกกระเรียนไทยกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งจำนวน 9 ตัว ที่อ่างเก็บน้ำสนามบินจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้เจ้าหน้าที่จากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 216 เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด ซึ่งลงนามข้อตกลงร่วมกับจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ได้จัดกิจกรรมสอนดูนกทั้งในและนอกสถานศึกษาให้กับเยาวชน รวมถึงจัดกำลังออกลาดตระเวน เพื่อป้องกันการล่านกกระเรียนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
เนื่องจากว่านกน้ำเนี่ยไม่ได้อาศัยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเท่านั้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะกระจายออกทั้งพื้นที่นะครับ ทั้งในพื้นที่การเกษตรพื้นที่นา ในเรื่องของการสร้างความเข้าใจตั้งแต่เด็กเยาวชนนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญของพื้นที่ของบ้านเรานะครับ ก็จะช่วยให้ความปลอดภัยกับนกน้ำที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมากยิ่งขึ้น ทุกคนในจังหวัดบุรีรัมย์ช่วยกันนะครับ ก็จะทำให้เป็นพื้นที่แรกนะครับที่มีนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยอยู่ในพื้นที่ธรรมชาตินะครับและในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกคนเนี่ยได้มาชื่นชมนะครับความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรนกน้ำนะครับ โดยเฉพาะการนำนกกระเรียนกลับคืนสู่พื้นที่ธรรมชาติในบ้านเราอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นการปลูกฝังในเรื่องของเด็กและเยาวชนนะครับ เป็นการสร้างขยายโอกาสให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไปนะครับ ที่จะมาช่วยในการดูแลทรัพยากรของชาตินะครับ แล้วก็นกกระเรียงไทยนะครับ นับวันหาดูยากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยกันอนุรักษ์ตรงนี้ครับ
ไม่เพียงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้กลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม จังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ยังร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด รวมถึงหน่วยงานอื่นๆในจังหวัดบุรีรัมย์กำลังจะพัฒนาพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศอีกด้วยล่ะค่ะ
พื้นที่ดังกล่าวที่จะพัฒนาเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 37 ไร่ เป็นลักษณะของครึ่งวงกลม สิ่งที่จะดำเนินการในเบื้องต้นปลูกพืชอาหารนกด้วยไม้ยืนต้นที่สามารถให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกได้ในพื้นที่นะครับอันดับต่อไปก็จะร่วมกับหน่วยงานในจังหวัดบุรีรัมย์จะพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนในพื้นที่ตรงนี้ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้ในพื้นที่ได้
และนี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจของทหารหาญไทยที่นอกจากการธำรงไว้ซึ่งเอกราชแล้ว ทรัพยากรธรรมชาติก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งรั้วของชาติต้องทำหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้เพื่อลูกหลานไทยค่ะ
สำหรับในส่วนของจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์กับส่วนราชการในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการตกลง MOU กับทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าจระเข้มากอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับใน2พื้นที่นะครับที่มีการดูแลนกน้ำเราจะมีการปลูกป่านะครับเพื่อให้ได้นกอาศัยนะครับและเป็นแหล่งท่องเที่ยวความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่เรามีนกกระเรียนไทยอยู่ที่นี่แล้วก็มีนกตามฤดูกาลนะครับที่อพยพมาตามฤดูกาลเนี่ยจำนวนมากนะครับเราควรจะอนุรักษ์ไว้เพื่อไปได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติเป็นของคนไทยเราทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือในการดูแลรักษาธรรมชาติของเราค่ะ
สบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5